ก็จะตอบไปในทางเดียวกันว่า สิ่งที่เขารู้ในตำราใช่ไหมกับ สิ่งที่เขาเจอในโลกการทำงานจริงหลายครั้งเนี่ยมันต้องใช้ทักษะในการประยุกต์ ซึ่งทักษะนี้มันเรียนไม่ได้ทักษะนี้มันต้องฝึกใช่ไหมฮะฝึกเนี่ยไม่ใช่แค่ฝึกให้คุ้นชินกับกิจวัตรอย่างเดียวแต่ว่าฝึก mindset นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เหมือนกันวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะมาค้นหา ดู mindset ของตัวเองกัน ซึ่งสิ่งที่พี่ต้องบอกไว้ก่อนว่าสไลด์ที่เตรียมมาทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสไลด์ซึ่งมันไม่มีทางจบได้ใช่ไหมซึ่งพี่ก็จะไม่ยัดยัดยัดเอาแบบให้ present เสร็จใช่ไหมพูดง่ายๆเราค่อยๆไป ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น นะครับซึ่งอันนี้เป็นชื่อที่อาจารย์น้ำหอมเตรียมมาให้พี่นะ ซึ่งพี่ขอย่อยออกมาให้เหลือห้าข้อนี้ พูดง่ายๆมีเรื่องของ vision มีเรื่องของ health and wellness มีเรื่องของ digital and revolution มีเรื่องของ sustainability มีเรื่องของ business เอาล่ะมาคุยเรื่องแรกกัน มีใครตอบได้ว่า vision คืออะไร มารับหนังสือเล่มนี้ไปเลย อะไรนะ ดีมากเลยโอเคแล้ววิสัยทัศน์คืออะไร อืม ลองลองดูลองดูลองดูอืม อืม
มุมมองที่แบบว่าเรามองใน
อืม
คิดว่าเป็นมุมมองมุมมองหนึ่งค่ะที่แบบว่าเรามอง ในอนาคตหรือว่าแบบว่ามองในแบบว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่แบบว่าอย่างเช่นแบบในเรื่องของอาชีพก็ได้หรือว่าแบบว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตก็ได้ค่ะมันเป็นมุมมองหนึ่งในมุมของเราอะค่ะที่แบบว่ามองต่อโลกภายนอกหรือว่ามองต่อแบบสิ่งข้างนอกเนี่ยค่ะ
อืม อ่าโอเค อ่าโอเครับไปเลยครับฮะอืมอืม ซึ่งใครที่ตอบแล้วตอบอีกได้นะก็ได้ได้หนังสือเล่มเดิมแหละเราก็เอาไปให้เพื่อนแทน <laughs> โอเค คือวิสัยทัศน์คือมุมมองนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ วิสัยทัศน์อย่างเช่นคนคนนี้เนี่ยใช่ไหมคือ ถ้าเขามีมุมและเขามอง ใช่ไหมแล้วเขา นึกไม่ออกว่าจะไปแตะขอบฟ้าได้ยังไง ใช่ไหมเขานึกเขาเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกดี เขาจะไปแตะขอบฟ้าแต่เขาไม่มีความรู้เรื่องลมบกลมทะเลไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ลมพัดออกจากฝั่งเข้าออกจากฝั่งใช่ไหมคิดว่าคนนี้เนี่ยจะสามารถ สร้างวิสัยทัศน์ได้ไหม น่าจะยากเนาะใช่ไหมเพราะโดยพื้นฐานวิสัยทัศน์เนี่ยมันไม่ใช่แค่การมองอย่างเดียวถูกต้องไหมครับถ้าจากตรงนี้เรามองเนี่ยเราจะพบว่าเอ้ย มันมียกตัวอย่างถ้ามองแบบที่ที่แต่ในแบบที่ระดับที่ตื้นที่สุดเอ้ยมีสีขาว มีสีฟ้ามีสีเขียว ถูกต้องไหมเวลาที่มองอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเราเห็น Data ถูกต้องไหมเออแต่ถ้าหากว่าเราเห็นเอ๊ะเชฟแบบนี้ฟอร์มแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือเส้นขอบฟ้ามันคือทะเลมันคือท้องฟ้าและเป็นผู้หญิง ใช่ไหมถ้ามองแบบนี้ เราบอกว่าเราเริ่มเห็น information ถูกต้องไหมเออ แล้วถ้าหากว่ามองแล้วเราจินตนาการต่อไปบอกว่าเฮ้ย มันเป็นทะเลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราจะไปทางลูกศร ทิศลูกศรจาก ชายหาดมุ่งออกไปที่ทะเลถ้าเราจะไปโดยเรือใบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปในเวลากลางคืนเราต้องอาศัย ลมเราต้องอาศัยลมทะเล ถูกต้องไหม อันนี้เนี่ยเราเรียกว่าความรู้หรือว่า knowledge ใช่ไหมฮะ แต่สุดท้ายเราต้องตอบตัวเองให้ชัดๆได้ว่า ฉันจะออกทะเลไปทำไม ทำไมฉันทำไมฉันไม่ ทำทำสวนปลูกผักอยู่สบายๆในผืนดินฉันจะออกทะเลไปเสี่ยงทำไม ถ้าตอบสิ่งนี้ไม่ได้ใช่ไหมเรียกว่า ยังไม่มี vision และก็ยังไม่มี wisdom อันนี้พอมองอย่างนี้มองออกไหมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือพี่เชื่อว่าน้องๆได้ยินคำว่าวิสัยทัศน์กันบ่อยมากเลยนะคำนี้เป็นคำเฝือมากเลยพูดพูดทีไรก็หล่อทุกครั้งเลยนะคำว่าวิสัยทัศน์ แต่เวลาที่คนแก่ๆพูดเรื่องวิสัยทัศน์เชื่อพี่นะ ไม่ใช่ทุกคนเข้าใจว่าวิสัยทัศน์คืออะไร ใช่ไหมครับอืมเพราะวิสัยทัศน์จริงๆเนี่ยคือมันไม่มีวันเกิดขึ้นถ้าเราไม่มี knowledge ไม่มี information และไม่มี data เอาละครับ อ่าเพราะฉะนั้น ง่ายๆนี่คือวิสัยทัศน์ถ้าเข้าใจสิ่งนี้ก็เข้าใจวิสัยทัศน์ถามว่าวิสัยทัศน์เนี่ยเฮ้ย ถ้า ถ้าผมถ้าหนูไม่เป็นกรรมการบริษัทไม่เป็น เอ็ม ดี ไม่เป็นเจ้าของธุรกิจไม่เป็นนักลงทุนต้องมีวิสัยทัศน์เหรอ คิดว่าคิดว่าต้องมีไหม คิดว่าต้องมีใช่ไหมเออทำไมต้องมี ตอบได้เอาหนังสือไปหนึ่งเล่ม คิดว่าเนี่ยก็ก็หนูก็เรียนเนี่ยอาจารย์ให้อ่านหนังสือแบบนี้แหละใช่ไหมหนึ่งเล่มสองเล่มสอบตามนี้แหละใช่ไหมขึ้นเทอมไปใช่ไหมแล้ว ทำไมต้องมีวิสัยทัศน์วิสัยทัศน์มันควรจะเป็นเรื่องของ ยังไงอะนักธุรกิจอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เหรอนักการเมืองอะไรอย่างนี้เหรอทำไมทำไมอ่าโอเคดีมาก เอาเดินออกมาเลยเดินออกมาเลย อืม
ครับผมคิดว่าเราต้องมีวิสัยทัศน์เพื่อว่าเราจะไว้วางแผนอนาคตของตัวเองครับ เพราะว่าเราต้องเจอ
อืม
choice ที่ต้องเลือกเยอะแยะครับ
อืม
แต่เราก็ ต้องมาดูว่าเราจะทำอะไรไม่ทำอะไรครับ เพื่อให้แบบมันเป็นตามเป้าหมายครับ
อ่า
เพราะว่าทุกคนก็ต้องทำอยู่แล้วครับ
อ่าโอเคคิดว่าตอบคุ้มค่ากับหนังสือเล่มนี้ไหม
ประมาณนี้ครับ
โอเคอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนตอบง่ายไปยืนอยู่ก่อนใช่ไหมโอเค <laughs> ผู้หัวเราะเลยนะโอเคนะแล้วอ่าน้องชื่ออะไรธนภูมิชื่อเล่นชื่ออะไร
นี่ครับ
เมฆใช่ไหมโอเควิสัยทัศน์ของเมฆคืออะไร ใช่วิสัยทัศน์ของเมฆ ต่อต่ออ่าวิสัยทัศน์ของเมฆในอีกห้าปีต่อจากนี้คืออะไร อืม
ตอนแรกผมคิดว่าผม
อืม
อยากที่จะ ผมเริ่มต้นจากตัวเองครับตัวเองสุขภาพดีครับแล้วก็
อืม
ทำให้คนรอบตัวครับมี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
อ่าอืม
ความแข็งแรงทำให้คนแบบว่าเขา achieve เป้าหมายได้ครับ
อ่าโอเค อืมอ่าตอบอย่างนี้คุ้มค่าหน่อยอ่าโอเคนะฮะ <laughs> โอเคฮะเพราะว่าสิ่งที่เมฆตอบเนี่ยมันเป็นคำถาม why ใช่ไหมว่า ทำไมคุณถึงตื่นมาตอนเช้า แล้วก็ทำสิ่งนี้ ใช่ไหมทำไมคุณถึงใช้ลมหายใจของคุณกับเรื่องเหล่านี้ใช่ไหมอืมแต่ถ้าเมฆตอบว่าวิสัยทัศน์ของผม ผมจะเป็นนักกายภาพบำบัด ไม่ใช่นั่นเป็น what ใช่ไหมถ้าหากคุณเมฆเขาตอบว่า อ่าวิสัยทัศน์ของผมผมจะเป็นนักวิจัยไม่ใช่นั่นเป็น what ใช่ไหมอืมแต่ว่าถ้าหากว่าเมฆตอบว่า อ่าวิสัยทัศน์ของผมผมจะไปเรียนต่อปริญญาโท ไม่ใช่นั่นคือ how ถูกต้องไหมแต่ถ้าหากว่าเมฆตอบว่าเฮ้ยเพราะว่าผมทำสิ่งเนี้ยผมอยากให้ทุกคน สุขภาพดีและอยากให้ตัวผมสุขภาพดีด้วยนั่นคือ why ทำไมคุณถึงทำสิ่งนี้ตั้งแต่ในคราวแรก ถ้าหากว่าคุณตอบ why ได้ ใช่ไหมก็จะเริ่ม หาวิสัยทัศน์ได้ใช่ไหมเราก็จะเริ่มหาอะไรที่เป็น wisdom wisdom แปลเป็นภาษาไทยว่าภูมิปัญญา อ่าโอเค ซึ่งอ่า เมื่อเวลาที่น้องๆทำงานต่อต่อต่อไปเรื่อยๆเนี่ยน้องจะต้องเจอกับความผันผวนความซับซ้อนความไม่แน่นอนณสุดท้ายเนี่ยถึงจุดหนึ่งเนี่ยเชื่อพี่นะว่าสิ่งที่เรียนมาสี่ปีเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกทุกเรื่อง สุดท้ายเนี่ยน้องจะต้องยึดโยงกับค่านิยมอะไรบางอย่างของตัวน้องเอง ซึ่งหมายความว่าสิ่งยึดโยงตรงนี้ถ้าหากว่าน้องๆมีวิสัยทัศน์ต่อตัวเองที่ชัดเจน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆจะมีภูมิต้านทานในการเผชิญอุปสรรคได้มากกว่าคนคนอื่นๆ เอาล่ะ ทีนี้กลับมาจากอิคิไกมั่ง อืมนะ อิคิไกอ่ารู้ใช่ไหมโอเคถ้าหากว่าสามารถอธิบายชาร์ตนี้ให้กับเพื่อนๆได้เอาหนังสือไปหนึ่งเล่มที่จะได้ไม่ต้องอธิบายข้ามไปสไลด์ถัดไป อ่าโอเคนะช่วยอธิบายชาร์ตนี้แทนพี่เลยนะ อืม
อิคิไกคือเป็นจุดรวมของการที่เราได้ทำในสิ่งที่ชอบค่ะ โดยเอ่อสิ่งที่เราทำได้ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่รู้ว่าในสังคมต้องการอะไรค่ะ ถ้าเราสามารถเอาสามสิ่งทุกอย่างมารวมกันนี้มี passion มีความถนัดของเราลงไปด้วยและสร้างเงินได้ด้วยค่ะเหมือนเป็นความสมบูรณ์หรือว่าสมดุลของชีวิตคนคนหนึ่งค่ะ
อ่าโอเคโอเคตอบได้ดีเลยถือไมค์ไว้ก่อนน้องน้องน้องชื่อเล่นชื่ออะไรฮะ
ยิ้มค่ะ
ชื่อยิ้ม
ยิ้มค่ะ
มิมใช่ไหมโอเคฮะซึ่งหมายความว่าอีกไก่ที่มิมตอบเนี่ยตอบเกือบครบทุกอย่างเลยก็คือสิ่งที่มิมทำได้ดีแล้วก็สิ่งที่มิมทำแล้วได้เงินสิ่งที่มิมรักที่จะทำแล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งหนึ่งสิ่งที่โลกต้องการให้มิมทำ ถูกต้องไหมอ่าทีนี้ เรา เพื่อที่จะได้หนังสือเล่มนี้ใช่ไหมขอขออีกหนึ่งคำถามใช่ไหมอืมมิม ลองสิ่งที่มิมรักจะทำคืออะไรและสิ่งที่มิม เชื่อว่ามิมทำได้ดีกว่าคนอื่น คืออะไร ขอสองอย่างนี้ก่อนอืม
สิ่งที่หนูรักที่จะทำคือหนูชอบเรียนค่ะ
อืม
แล้วก็ชอบเที่ยวแล้วหนูคิดว่าหนูก็ทำได้ทั้งดีทำได้ดีทั้งการเรียนแล้วก็การเที่ยวค่ะ
อืม อืมโอเคดีได้สองวงแล้วใช่ไหมการเรียนการเที่ยวมันสร้างรายได้ยังไงมาวงที่สามครับ
ก็ในหนูคิดว่าถ้ามีโอกาสอะค่ะจะอยากเรียนต่อแล้วก็ในอนาคตอะค่ะว่าเอ่อด้วยการที่รักความเรียนของเราอะค่ะหนูอาจจะ เป็นผู้ให้ความรู้ท่านอื่นๆเพื่อที่จะมี เติมความรู้ให้กับท่านอื่นๆค่ะเช่นเราอาจจะไปเรียนต่อเพื่อไปเป็นนักวิจัยหรือไปเป็นอาจารย์ค่ะ
อ่าโอเค แล้วการเป็นนักวิจัยการเป็นอาจารย์สิ่งนี้มันดีต่อโลกยังไงทำไมโลกจึงต้องการให้มิ้มเป็นนักวิจัยหรือว่าเป็นอาจารย์
เพราะว่าหนูคิดว่าการที่คนคนหนึ่งได้พบอาจารย์ที่ดีอะค่ะถือว่าเป็นเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตแล้วก็เป็นเหตุผลที่อยากจะใช้ชีวิตต่อค่ะเหมือนเหมือนที่อย่างมาเรียนที่นี่ค่ะหนูก็ได้พบอาจารย์ที่ดีหลายๆท่านจนทำให้หนูตัวหนูเองรู้สึกว่าอยากจะเป็นอาจารย์เพื่อที่จะเผยแพร่ความรู้ให้กับ คนรุ่นหลังที่เกิดขึ้นมาต่อไปค่ะ
อ่าโอเคอ่าตอบอย่างนี้ดีอย่างนี้คุ้มกับหนังสือหนึ่งเล่มนะ